กดปิดกูจอยฮะ
ผีผีนั่น
ไหนผี
นั่นไง
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผี
ผีหน้าตาเป็นไง เขาทำหน้ายังไง จริงเหรอ
นี่นี่กันเป็นผีมันจะตามมาแล้วผี
โอ้
มันตามมาแล้ว
โอ้ย
เออ มาหากุญแจบอกพี่เขา
บอกว่าหากุญแจให้เจอหน่อยนะ ขอให้เจอกุญแจง่าย ๆ นะ
กล้ามาลูกมามามาน่าจะอยู่แค่นี้
บาสออก้า พาน้องกลับมาเร็ว มันเราไปกดปิดเสยเลย
ไม่มีอะไรแล้วมา
บาสมาออก้า มามาเร็วๆ มาถือโทรศัพท์ให้ป้าหน่อยอ่อนเอ้ย
เหมือนอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไง
บ้านอันนี้ บ้านไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะ ไอ้แมงมุม อุ้ยอีบ้าบ้านแมงมุม
อุ้ยอ่ะ
นี่ไง
ปานิโทรมา
นี่ไงบ้านแมงมุมออสหนูเอามือจิ้มมันก็จะมันจะพันมือหนู นี่บ้านแมงมุม
อุ้ยบ้านแมงมุมจริง ๆ ด้วย
เออ มันมันมันสร้างไว้ มันสร้างไว้เพื่อจะจะดัก เอามือใส่สิ
นี่ไงบ้านแมงมุมบ้านแมงมุม
ระวังมันมันกัดมือนะ กล้าทำอย่างนี้ลูก เอามือหมุนหมุนหมุนนี่มันจะมีใยเอามือจุ่มเนี่ย
อืม อุ้ยอุ้ยบ้านแมงมุม
ไม่หนู
นี่เราติดกับดักอืมเราติดกับดักนะ
โอ้ย
กลัว
อุ้ยนี่ก็บ้านแมงมุมเต็มเลย
เออหรือว่าไอ้แมงมุมยักษ์มันจะเอากุญแจยายนงไป
นั่น อุ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เออ อาจจะเป็นไปได้นะออส
อาจจะบอกว่า
บัสคิดว่าไหม
อีมัวเนี่ย มันจะเอากุญแจไปไหม
โอ้วัว
ใครนะ วัวเหรอ
เออน่าจะเป็น
ว่า
วัวน่าจะคาบไปกินอยู่ในท้องหรือเปล่า
ไปได้นะ
อยู่ในขี้หรือเปล่า
มันอันใหญ่
เออ
มันอันใหญ่มากนะอยู่ฮะอยู่ในไหนนะบัสโอ้ยขี้งัวบัสเหยียบไปมั่วบัสก็ดูด้วยสิเวลาเดินน่ะอีลูกบัสก็ดูดีๆนะลูกระวังเหยียบขี้วัว
ตอนนี้เรากำลังหากุญแจให้ยายนงเราเดินไปมั่วมากเลยนะท่านผู้ชม
เฮ้ยน้ำจะดังแห้งอยู่มั้ง
เดี๋ยวเราไปดูสิบาสอย่าวิ่งนะ ให้เดินไปดูนะ เดี๋ยวตกบาสหยุดหยุดเดี๋ยวควายตกใจ
อุ้ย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 
มาจับมือ บาสจับมือ
บาสควายตกใจวิ่งชนเลย ประเทศไทย หิวน้ำไหมลูก อุ้ยบัตเตอร์มาดูดอกไม้บัตเตอร์ บัตเตอร์มาดูดอกไม้ อุ้ยนี่ดอกอะไรคะท่านผู้ชม ดอกอันเนี้ยสวยมากเลย บัตเตอร์ บัตเตอร์มาดูดอกไม้นี่สวยมากเลยนะ เยอะมาก นี่ไง
เห็นผักขะแยงไหม
นี่ไง ดอกไม้
เห็นผักขะแยงไหม
ดอกไม้สวยจังขอจับหน่อย
จับได้ลูกจับได้
ได้
มีผักขะแยงไหม
จับได้เลย
โอ้มีน้ำด้วยน้ำด้วย
ใช่มันเป็นแบบดอกดอกปล่อยน้ำ โอ้โห เยอะไหมบัส
เนื้อ
มันมีน้ำด้วยเหรอลูก
น้ำสะอาดมากเลยครับ
มันมันดักน้ำไว้เพื่อกินมันไงลูก
ข้างล่าง มีน้ำ
ยูซึยูซึกับว่าเห็นผี <laughs> บ้า
และตรงจุดด้วยนะ
เออ
โอ้ ถุงตัวเลย
มางัวมาน่าจะไม่อยู่แถวนั้นแล้วมา
โอ้โห
เราไปอยู่ที่นั่น
งัวขึ้นมา
อุ้ยควายควายหนีควายหนีควาย
ไว้ออกมาอีกฝั่งหนึ่งนี่นี่เร็วๆนี่นี่อีกไว้กันเจอแล้วสองไม้สองไม้
แล้วเรากลับ อ้าวมาเดินเดินหน้ากระดานเดินหน้ากระดานไปทางนี้
นั่นนั่นเอาควายมองเอาควายมอง โอเคท่านผู้ชม เพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ ให้หากุญแจเยนงให้เจอนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์
อ่ะมองกล้องลูก
อ่ะหันหน้ามา
ยิ้มได้ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์แชร์กดติดตามนะคุณผู้ชม
นั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ค่ะ
พบกับออสการ์และเพจบัตรจำแน่นด้วยนะ พี่บัตรฝากอะไร
กดแชร์ให้เราดูนะหากุญแจ
โอเค
โอเค